ทีหลังอย่าพูดแบบนี้กับผู้ชายคนไหนอีกนะ
ขาพี่เพื่อนจะไม่ไหวแล้วนะ
สอง
จริงจังจริงจังไว้
โทษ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 
นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร
โทษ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 ขอใหม่อ่ะเยสามสอง
ไปจริงจังลูกจริงจังจริงจัง อ่าอย่าลืมหมุน เดี๋ยวไม่ทัน
ไปต่อต่อต่อเหมือนใส่ภูเขา ชูให้ลงห่วงค่ะ
อะไรอินเสิร์ตห่วงอะ
ถ่ายเซลฟี่ไว้เลย
โอ๊ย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 ยอมยอมยอมอย่าอย่ากด มาท้องอย่ากด
พี่ชอบพี่กุ้งจริงเปล่า
จะรู้ไปทำไม อ้าย
ให้ถามไม่ได้ให้ตอบ
เฮ้ย
ให้ตอบไม่ได้
ต่อไปนะพี่ห้ามวอกแวกห้ามมองผู้หญิงคนอื่นไม่งั้นเจอปาแน่
โอ้ย นี่แก่แตกไปหรือเปล่าฮะ เป็นเด็กเป็นเล็กมาทำขู่เนี่ย
โตจนนมตั้งเต้าแล้วไม่เห็นหรือไง
ทีหลังอย่าพูดแบบนี้กับผู้ชายคนไหนอีกนะเข้าใจไหม
อะใช่ป่ะ ว่าแล้ว
ทำไม
รู้เลย ประมาณนี้แหละห้าสิบ
ขาพี่เพื่อนจะไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ย โอ้ย หลบ หมุน เอาตรงนั้นแหละที่กูอยู่เมื่อกี้ เพิ่มแล้วร่วง ใช่
อ๋อนี่ไม่เห็นไม่เห็น
ฟาดข้างหน้าฟาดข้างหน้า
ความ
โอ้ยโอ้ย
มึงไม่ลงนาที
จะลงไหม
โอ้ยโหโห
เพื่อนเอาเอาลองอีกที
โหดมาก
อีกที
เด้งเลย สามสอง
ห้าสี่สามสอง
เหมือนโคถึกถูกแล้วหนูตีเลย มันเป็นกรตอนที่หนูตี ห้าสี่สามสอง อุ้ย หัวขาดอ่ะ โคตรโหดอ่ะ โอเค
ไม่มีวันบงการชีวิตฉันได้อีกแล้ว
โอ้โห อันนี้หลังกล้อง แต่ในฉากก็คือโหดมาก
ขออีกที
เมื่อกี้รู้สึกทำไมมันนานจัง
ห้าสี่สามสอง
เลย เอาลบหน่อยด้วย
แบทท่าจะเที่ยงนาฬิกาของทองแบทท่าจะเที่ยง
โอเคเอาจริงค่ะ
ลูกน้องไอ้ไทยปลาตำรวจมาถึงแล้วจะกินข้าวตำรวจ
คืออะไร
จะไปเข้าหาเป็น
เป็น
เออ
เออเลยเหรอ
ตอนเนี้ย blur
เจ้าลูกน้อง ขอพัดลม
ไปขวาตัวเอง อ่ะซ้ายกล้องขวาตัวเอง อ่ะ
ถึงกับดมยาดม
อ๋อสะดุดล้มนิดนึงค่ะ
นิดเดียวเองเหรอเนี่ย
ค่ะ มีเลือดออกนิดนึง นิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเอาแผลให้ดู
นี่
อันนี้อันนี้แผลจริงนะ
จริงเหรอ
น้องก็สุดอะเก่งมากๆเลยไม่งงแงเลย นี่มากใช่ไหมที่เขาถามเต็มที่เปล่า
สูงมาก สู้ๆหน่อยสู้ๆ
เริ่มไม่มีแรงเลย
ไม่มีแรง
สู้ๆแบบมีแรงหน่อยเนาะ
ฝากด้วยนะคะ ถ้าไม่ดูก็ไม่ต้องมาคุยกัน
หนูคือ
แทนคือลูกของฉันกับป่า
ผมว่าพี่ไทยยังรักคุณกุ้งอยู่นะครับ
ฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้ายแทนอยู่ไหน แทน
ส่วนกมลทิพย์เนี่ยถ้าเจอที่ไหนพี่ก็จะฆ่ามันที่นั่น